หมูจริง
จริง อืมข้าวเหนียว
ชมพูฮะ
อืม วันนี้พบกับเมนู ลาบเหนือดิบนะคะเพื่อนๆ
ใช่ครับ
ขอโทษขออภัยคนที่ไม่ทานดิบด้วยนะคะ นี่มีข้าวเหนียวคนละหนึ่งหนึ่งหน่วยนะคะหนึ่งกระสอบ มาค่ะดับคาวเลยค่ะ
ดับข้าวกันครับ
จริง
อือหือ
หมดแก้วนะ
อื้อหือ น้ำเก๊กฮวย ลุยเลย นี่ครับ อืม อื้อหือ
ยังไง
อืมอร่อย
นี่ค่ะ อืม
ขออนุญาตใช้มือนะฮะ
ข้าวเหนียวจ้ะ
นี่ครับ อือไง อืม
เนื้อเทียมด้วยนะ อืม อะไรเขาเรียกว่า ถั่วพู
ชมพู่
อืม
อืมอร่อยลาบเหนือ
ทำ
นี่ฮะ อืมคำโตๆเลย อืม
อืม นี่ไส้หนังหมูค่ะ
อืมหนังหมูจริง
จริง อืมข้าวเหนียว
ชมพู่ฮะ
อืม ฝนมาแล้ว
อืม
ฝนมันตกก็ตกเถอะร้อน อืม
นี่ครับ ไปเรื่อยๆเลยนะ อืม
อืม แล้วดีกว่า
ล้ำเต้
อืม กระเทียม
นี่ครับเครื่องในด้วยนะฮะอืมเครื่องในด้วย อืม
อืมอืม กะเพรา
อืม คำต่อไปเลย
อืม ทำ
อืม เครื่องในก็ทำสุกเลยเนี่ย
อืม
ครับ กระเทียมครับ อืม
นี่ค่ะไส้
อืม
อืม
เหนียวซ่า
อืม อืม
อร่อยมาก
อร่อยวะ
นี่ครับ นี่ครับเต็มเต็มคำไปเลย อืม นี่ครับหนังหมู เห็นไหม อืม
อืม
หอมอ่ะ
อืม ลืมสวัสดีทุกคนเลยเมื่อกี้
อืม
สวัสดียังไม่รู้ เริ่มหลอนละ แต่เขาทำไม่คาวนะ
ไม่ขาว
อืม
คนเหนือเนาะทำ
อืม นี่ค่ะ ไปหาข้าวเหนียวด้วยอ่ะ อืม ปลาพูอ่อนๆเลยอ่ะ
อืมอร่อยมาก
อร่อย ถ้าเป็นอาหารเนี่ยต้องนึกถึงอันนี้อย่าง
ไส้อั่ว
ไส้อั่วแล้วก็ไอ้ น้ำพริกหนุ่ม
อืม
กินกับถั่วพูแบบ แบบ อืม
เนี่ยนี่
อร่อย เป็นกินแบบเอาข้าวเหนียวจับอย่างนี้ได้เขาทำไม่เป็นอ่ะ
ว่า
อืมทำเลย
เนี่ยอย่างนี้นะ
อืม อืม
ดูนะ
อืม
ปึ๊บ นิ้วคีบปึ๊บ
อืม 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 ดูเหมือนง่าย จับไม่เคยติดที
อืม
เพชรบูรณ์เป็นคนภาคไหน
ว่าภาคกลางตอนบนนะ
พอจะพูดคือคือภาษาอีสานได้นะ
ฟังได้หมดอ่ะ
อืม
ไงเดี๋ยวอยากเลยแล้วก็ทำให้มันแบะๆกันข้าวเหนียวแบะๆกัน แล้วก็เขี่ยเขี่ยถึงก็คีบ คีบเสร็จปุ๊บนี่มันก็ งวบ
อืม
อืม
อร่อยมาก
อืม
รสชาติมันจะออกเค็ม
พอดีแหละ
มันจะไม่เปรี้ยวมันจะไม่เปรี้ยวเหมือนลาบแบบภาคกลางนะ
อืม
มันจะเค็มเค็มแบบพอดีแล้วก็มันจะมีความนัวเนาะ อร่อยลงตัว อืม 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 อร่อย เราจะปิดท้ายคันนี้ป่ะ
อืม
นี่เหรอ
นี่ทำไมมันแบะๆอย่างนี้
นี่เหรอ
อ่าแล้วก็ ทำงี้แล้วนิ้วปุ๊บ นิ้วคีบ
แต่เราก็จะเลือกไม่ได้ดิว่าเราจะกินส่วนไหนของมัน
อ๋อก็ดีไงเราคีบมานี่ไง เราก็เลือกเอาเนี่ยเออเออเนี่ยนั่นแหละ
ปึ๊บอย่างเงี้ย เอ้ยมาปิดท้ายคำนี้นะคะเพื่อนๆมาค่ะจริง
ครับ จริง อือหือ
อร่อยคือเก่า
อืม ล้ำกะ
กระเทียมเนาะ
เอาเลย
อ๋อ อืม แซ่บ
อืม
ลาบเหนือ
อืมลาบเหนือ
วันนี้ เมนู ลาบเหนือ
ลาบเหนือ
ลาบเหนือดิบนะคะ
ใช่ครับ
แซ่บครบรสโคตรนัวนะคะเพื่อนๆกินข้าวเหนียวโคตรเข้ากันเลยค่ะเนี่ยแก้มกระเทียมพวกผัก
ใช่ฮะ
กรอบๆนะคะสุดยอดมากค่ะอร่อยค่ะ โอเคนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย รักนะจุ๊บๆ
อืม